รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ครับตอนนี้เราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะครับเพื่อจะมาทำการถ่ายทอดสดออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรนะฮะงวดประจำวันที่ 1 กันยายน ผมจะพาไปดูนะครับว่าการติดตั้งการเตรียมขั้นตอนในการออกหวยสัญจรจะเป็นยังไงบ้างตามมาครับผม
ครับและนี่ก็เป็นรถ OB ของเรานะครับมาจอดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อันนี้ทีมงานเราก็เดินทางมาถึงหน้างาน ในเวลา 9 โมงเช้านะครับ หน้าเซตเพื่อเตรียมอุปกรณ์ ขนของนะครับขนอุปกรณ์ลงมาจากรถ มันจะเป็นสายสัญญาณสายไฟเบอร์อุปกรณ์กล้องต่างๆนะครับ
ส่วนนี้ก็คือรถเจนนะครับหรือว่าเรียกว่ารถปั่นไฟนะครับ ด้านหลังรถเขียวๆเนี่ยคือเป็นรถขนของนะฮะไปขนของขนกล้อง ขนสายไฟขนอะไรนี่ต่างๆครับเข้ามา นี่ก็เป็น เบื้องต้นตอนแรกก็จะมาเตรียมอุปกรณ์เตรียมกล้องกันนะครับ
Horizon's a smile I'll never outgrow. The compass spins fast, it's all I need to know. Roots can't wait, I've got skies to embrace. This earth is a love I'm dying to chase.
นี่ก็เป็นการเซตอุปกรณ์กล้องของเรานะครับ
Oh, wanderlust hearts beating wild and free, chasing sunsets, chasing what we can't see.
78มั้ง
Every road's a story, every trail's a spark. Oh, wanderlust hearts lighting up the dark. Oh, wanderlust hearts.
เสียบ
Horizon's a smile I'll never outgrow.
เรียบร้อย
The compass spins fast, it's all I need to know. Roots can't wait, I've got skies to embrace. This earth is a lover I'm dying to chase. I follow the map, but it leads me nowhere. The Wind in my hair says I'm already there. Trees like giants, they whisper secrets. I asked them why, they just laugh and repeat it. Oh, wanderlust hearts, beating wild and free, chasing sunsets, chasing what we can't see. Every road's a story, every trail's a spark. Oh, we're wanderlust hearts, lighting up the dark. Mountains rise up like they're daring me higher. Rivers cut through like a line of desire. The stars keep winking, they know where I'm bound, but the moon just shrugs, she makes no sound. Pack your dreams, leave your doubt behind. The world's too big for its head and mind. Oh, wanderlust hearts, beating wild and free, chasing sunsets, chasing what we can't see. Every road's a story, every trail's a spark.
ไป
Oh, we're wanderlust hearts, lighting up the dark.
เสียบ
Pack your dreams, leave your doubt behind. The world's too big for its heaven mind. Oh, we're wanderlust hearts,
สวยที่สองเปิด
beating wild and free, chasing sunsets, chasing what we can't see. Every road's a story, every trail's a spark. Oh, we're wanderlust hearts, lighting up the dark.
White balance ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
กำลัง white balance กล้องอยู่นะครับตอนนี้
Horizon's a smile I'll never outgrow. The compass spins fast, it's all I need to know. Roots can't wait, I've got skies to embrace. This earth is
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ข้างในห้องออกรางวัลแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะใช้มาให้ดูการเซตกล้องนะครับ set up กล้อง อาจจะสถานีช่องอื่นอาจจะใช้ 6-7 กล้องอะไรแล้วแต่ของเรานี่จะใช้ทั้งหมด 8 กล้อง หน้าที่ของตัวแต่ละกล้องก็จะแตกต่างกันไป กล้องนี้ครับ เข้ากว้างไว้เป็นแบบเฟรมเต็มหมด ทั้งเวทีกล้อง 2 นะครับ ก็จะเลนก็จะไว้ซูม ได้หน้าตามหน้าประธานหรืออะไรอย่างนี้ตามหลักก็แล้วแต่แต่ละกล้องก็จะมีหน้าที่ของมันแต่ละตัวไปครับ เดี๋ยวพามาดูข้างหน้าเซต อันนี้ครับเราก็จะมีอย่างนี้กล้องนี้เราก็จะไว้เปิดหน้าพิธีกร เปิดหน้าพิธีกรนี้ อันนี้อาจจะเป็นสัมภาษณ์แล้วก็จะมี ไฟครับอมรันเอาไว้เปิดหน้าให้หน้าพิธีกรได้ใสๆขาวๆมีทั้งหมดตรงนี้ก็จะเตรียมไว้ทั้งหมด 6-7 กล้องทั้งหมด แล้วก็จะมีกล้องหนึ่งอยู่ตรงนู้น ริมนู้น มี ไมค์พิธีกรนะครับ เตรียมไว้ให้2อันครับมีไมค์พิธีกรแล้วก็ไมค์แขกรับเชิญเป็นอาจจะเป็นวันนี้น่าจะเป็นท่านผู้ว่านะครับมาให้สัมภาษณ์
Secrets. I asked them why, they just laughed and repeated. Oh, wanderlust hearts,
อันนี้คือรถ NT นะครับ เชื่อมสายสัญญาณ กับทางรถ OB ส่งไปยังสถานีของเรานะครับ อันนี้ทำอะไรกันเนี่ย
สายมันสลับสายอยู่ ได้แล้ว
ใส่เลยเรื่องเนี้ยใส่เลย
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูบนรถ OB ของเรานะฮะ นี่ก็จะเป็นภายในรถ OB ของเรานะครับ ก็จะมีตำแหน่งหน้าที่หลายคนให้มาดู เริ่มจากตรงนี้ก่อนฮะอันนี้เป็นในส่วนของการควบคุม control iris แสง CCU นะเขาเรียก CCU ไอ้ระบบส่งสัญญาณกับสถานีเรามีกี่ระบบเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ก็ม
main จะเป็นขีองอะไร
NT ครับ
NT เป็น ของ
Main Backup
main NT นี่คือเป็นสัญญาณไฟเบอร์
ใช่แล้ว
ส่งกลับที่สถานีของเราเป็น
ก็
line main
Main แล้วก็ Backup
แล้วก็มี backup
แล้วก็มีตัว Live View
นี่ตัว Live U นะฮะเอาไว้ส่งสัญญาณกลับสถานีเป็นไว้เป็น backup ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็เป็น Intercom ด้วย แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่
ตอนนี้ปิดอยู่นะฮะถ้ากับว่าตอนนี้เราในสตูที่จะส่งกลับสัญญาณจะมีอยู่
ใช่
2 อย่างของ NT ฮะเป็น NT เนี่ยเป็นหลักเลย
เป็นลิงก์ไฟเบอร์
เราก็เสียตังค์เป็นลิงก์ไฟเบอร์ส่งให้เขาเป็นหลักแล้วก็เป็น backup คือเป็น Live U อันนี้เป็นของเราเองใช้เป็นสัญญาณเหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกต้องไหม
อ่า ใช่
ใช้ซิมใช้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็มีตัว Return
มีตัว return
Return ที่เป็นของลิงก์ไฟเบอร์ของ NT
ตัวนี้ครับ
แล้วก็มี Return ที่เป็น SRT
SRT ก็คือเน็ต
ใช่ อินเทอร์เน็ต
ง่ายๆให้ชาวบ้านได้รับฟังก็คือเป็น SRT ก็คือเป็นเน็ต โอเคครับนี่การส่งสัญญาณ มาถึงตำแหน่งนี้เป็นหน้าที่ของ switcher นะครับเป็นผู้กำกับ
งั้นผมขอเส้นหนึ่งแล้วกัน
ในการ
เพราะว่ามันเสียบ พออยู่แล้วถูกป่ะ
switcher ควบคุมการออกอากาศทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยววิ่งไป อ่ะคุณขออันนี้อันหนึ่งเส้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเสียบใส่
จะเห็นหน้าจอก็จะมี
โจเช็คหน่อย
กล้องให้เราได้ดูหลายกล้อง มีจอ preview โปรแกรม
<laughs>
เขากดอะไรหน่อย
ขอบคุณครับนะ
นี้ทำหน้าที่อะไรครับนี้
Switcher
switcher นะมีหน้าที่อะไรครับ
ลำดับภาพ
ลำดับภาพในการ on หวยใช่ไหมครับ หลักๆจะเป็นคนเป็นเหมือนคนควบคุมหน้างานทั้งหมดลำดับภาพงานทั้งหมดที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ รูปแบบ
สูตรไม่ใช่สูตรเครื่องเขามาผ่านไอ้นี่ไง DI ไอ้ที่อาร์ต
เป็นรูปแบบของการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับ เราก็จะมีการเซตไว้ก่อนล่วงหน้าในการใช้กล้องแต่ละกล้องเราก็จะดีไซน์ออกมา
อิเล็กทรอนิกส์อะไรเนี่ยไอ้ขับอะแต่ DI มันไม่ใช่ isolate เขาก็คิดว่ามัน isolate เพราะอาร์ตก็บอก isolate ก็ต้องมี list ground เส้นหนึ่งต่อตรงไปแล้วกัน แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ผ่าน
เลขท้าย 2 ตัว
ที่เขาเอา isolate ที่ใช้อยู่ที่
เซตค่ารอไว้ก่อน
กองสลากมา ก็มาเสียบใหม่อีกอัน
ไอ้หนูกดอีกอันนี้หนูทำอะไรครับเนี่ย มีหน้าที่ CG ไว้ทำอะไรครับ
ไว้ขึ้นตัวเลขแล้วก็
อ๋อ โอเคครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นรายชื่อคณะกรรมการที่จะออกรางวัลนะครับ แล้วก็มีเพจ เดี๋ยวขอดูเพจตัวอย่างอันนี้นะครับ วันที่ สรุปเลขออกมา เทคครับ ยังไม่มีเลขนะครับตอนนี้ให้ดูเฉยๆ เพจหน้ารวมครับขอหน้ารวมหน่อย อันนี้ โอเคครับณตอนนี้ที่เทคให้ดูคือตอนช่วงเวลาเที่ยงนะครับ ยังไม่มีตัวเลขอันนี้เราก็เป็นคร่าวๆเป็น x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  ให้ดูก่อน ครับประมาณนี้ครับเจ้าหน้าที่ CG ครับ สาวสวยของเรา
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของเจ้าหน้าที่ Payout นะฮะ มีหน้าที่ไว้ Play Insert ภาพต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็น Rundown นะฮะ Rundown ก็เป็นคิวในการ Play ภาพ Insert ลำดับภาพต่างๆ ว่าจะเป็น key scene เข้า scene ออก Insert ตรวจรางวัล และสกู๊ป VTR อะไรต่างๆครับ
อันนี้จะเป็น
ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่เสียงนะครับ
บอร์ดเสียง ที่เสียง
นี่ทำงานคู่กับมิกเซอร์ ก็ไว้ balance เสียงต่างๆครับ ขึ้นไมค์ เสียง ambient ในห้องออกรางวัล
นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะของรถ OB ในการถ่ายทอดสด ของแต่ละสถานีก็จะมีต่างกันไปนะฮะว่าแต่แล้วแต่อุปกรณ์ใครทันสมัยหรืออะไรไงแล้วแต่ ของเราก็จะมีให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับ ครับผมแล้วก็เป็นประจำครับที่แบบ มีออกสลากสัญจรต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีร้านค้าของชาวบ้านประชาชนเข้ามาตั้งบูธร้านค้าขายกันนะครับ ให้ดูเป็นของพื้นถิ่นท้องถิ่นของจังหวัดตราด นี่จะเป็นของจังหวัดตราดเข้ามาให้เราดูกัน เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ มาถึงเราก็จะเจอเลยครับแผงขายลอตเตอรี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าชุมชนของชาวบ้านที่จังหวัดตราด ที่เราจะพามาดูกันนะครับ อันนี้เลยครับเพชรพลอย ให้ดูเป็นเครื่องประดับครับ อันนี้ก็จะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้จังหวัดตราดนะฮะนี่ให้ดูครับตลาดนัด คนไทยยิ้มได้ตราด อันนี้จะเป็นร้านขายยำนะฮะ ข้าวยำอำเภอเขาสมิงครับเป็นของดีของเมืองตราดอีกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับให้เรามาดูกัน ข้างปลาอบ ย่างปลาอบโหนี่ทำให้ชมก๋วยเตี๋ยวผัดกุ้งทะเลครับทำกันสดๆ
ใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ อันนี้กุ้งขาว อันนี้กุ้งอกคักมีสองอย่างค่ะ อันนี้กุ้งขาว อันนี้กุ้งอกคักแต่เป็นกุ้งทะเลหมดเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดกุ้งทะเลโอ้โหน่าชิมมากเลยนะครับ
แวะกันก่อนนะคะ
ของ มาจากอาหารโบราณบ้านน้ำเชี่ยวนะครับ
เป็นของโบราณเขาจะไม่ใส่น้ำมันจะใส่เขาเรียกใส่กะทิใส่กะทิ
น่าชิมมากเลยครับ
แวะกันก่อนนะคะ40 40อร่อยอร่อยค่ะ
มาครับมาดู มีกะปิเกาะช้างก็มีครับ
ตังเมบ้านน้ำเชี่ยว ตังเมกอไก่ตังเมกอ
ค่ะ
ส้มโอครับ อันนี้ของโปรดของผมเองนะครับ ขนมเบื้องและขนมถังแตก นี่ขาย ก๋วยเตี๋ยวผัดเหมือนกันนะ
ลากถูกมาเลย
มะม่วงครับ ว่า ใช่เมื่อกี้เสื้อเหลืองเนี่ย มีน้ำปลาครับน้ำปลาแท้ตาสามกระต่าย
ก๋วยเตี๋ยวทานฟรีนะครับใครยังไม่ได้ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวมารับก๋วยเตี๋ยวได้ฟรีนะครับ
ได้ เป็นชิ้นได้ค่ะแหนมปลาไก่ทอดค่ะ ก่อนเลือกก่อนค่ะ 40 บาทค่ะ
รังนกแท้ครับรังนกแท้ธรรมชาติ ท่านผู้ว่านะครับ วันนี้ท่านจะให้หวยรางวัลที่1กับเรา
บ้านยังไม่มีเลย ขายร่ำรวย เดี๋ยวต่อไปมันขอบ้าน ลงนี้เลย
อันนี้ก็เป็นซุ้มสาธิตอุปกรณ์ออกรางวัลนะฮะ จะเห็นได้เฉพาะที่ออกสลากสัญจรนะฮะ
และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ในการถ่ายเบื้องหลังการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจร งวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ได้ทั้งหมด ก็มาให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Joke Journey ด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมีอะไรนั้นก็ฝากรอติดตามได้เลยนะครับ